ผู้ชายจำนวนมากเสียพลัง สูญเสียตัวเอง และพังทั้งชีวิตไม่ใช่เพราะความรัก แต่เพราะผู้หญิงผิดคนที่เข้ามาทำลายสมดุลทางอารมณ์แบบเงียบๆ ในคลิปนี้คุณจะได้รู้ 6 ธงแดงโคตรชัด ที่บอกว่าเธอไม่ใช่สำหรับคุณ และถ้าคุณยังฝืน สุดท้ายคุณจะเป็นฝ่ายเจ็บแบบไม่เหลือชิ้นดีจำไว้ความรักไม่ควรทำลายคุณ และผู้ชายที่รักตัวเองจะไม่ยอมจมเพราะใคร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose นี่คือเรื่องจริง ผู้ชายทุกคนเคยเจอผู้หญิงบางประเภท ที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วทำให้คุณสับสน หมดพลังทำให้คุณตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันผิดอะไร และที่แย่ที่สุดคือ คุณต้องไปสู้ศึกที่คุณไม่ควรต้องสู้ตั้งแต่แรก รู้ไหมผู้ชายส่วนใหญ่มองไม่เห็นสัญญาณอันตรายเหล่านี้ตั้งแต่ต้น เพราะอะไรก็เพราะเราถูกฝึกมาให้หวัง ให้พยายามแก้ไข ให้คิดว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อรักษาไว้ ทั้งที่สถานการณ์มันตะโกนบอกความจริง อยู่ตรงหน้าแล้วแท้ๆ วันนี้ผมจะมาเปิดเผย 6 สัญญาณอันโหดร้าย ที่ชี้ชัดว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อคุณข้อที่ 1 สัญญาณแรกที่เจ็บปวดที่สุด คือเมื่อคุณต้องคอยเดาอยู่ตลอดเวลาว่า ตกลงแล้วเธอจริงจังกับคุณหรือเปล่าจำไว้ผู้หญิงที่ต้องการคุณจริงๆ จะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าเธอเลือกคุณ พวกเธอจะชัดเจน ไม่ทำให้คุณต้องตั้งคำถาม แต่ผู้หญิงที่ไม่ต้องการคุณ เธอจะทำให้คุณสับสน และขอบอกเลยว่าความสับสนไม่ใช่ความสัมพันธ์ มันคือคำเตือน ถ้าคุณต้องใช้เวลาวิเคราะห์คำพูดเธอวนไปมา ย้อนคิดถึงบทสนทนาเมื่อคืน พยายามถอดรหัสสัญญาณที่ตีกันไปมาตลอดเวลา นั่นคือร่างกายและสัญชาตญาณของคุณกำลังตะโกนบอกว่าบางอย่างไม่ถูกต้อง เพราะลองคิดดูสิ เวลาที่คุณชอบใครจริงๆจังๆ คุณทำอะไรบ้าง คุณไม่เล่นเกม คุณไม่ให้พลังงานครึ่งๆกลางๆ คุณไม่อุ่นวันนี้ เย็นพรุ่งนี้ คุณชัดเจน แต่ถ้าเธอชอบความสนใจของคุณมากกว่าชอบตัวคุณ เธอจะเริ่มไม่เสถียร หวานพอให้คุณหวัง และห่างพอให้คุณไล่ตาม เป็นวงจรที่บ้าคลั่ง และนี่คือความจริงที่เจ็บที่สุด ถ้าคุณต้องเดาว่าเธอรู้สึกยังไง เธอตัดสินใจไปแล้ว เธอแค่ต้องการให้คุณสับสน พอที่จะยังอยู่ต่อ และเหมือนยางอะไหล่ทางอารมณ์เท่านั้นเอง และตรงนี้แหละที่ผู้ชายส่วนใหญ่พลาด แทนที่จะเดินออกไป เขากลับพยายามมากขึ้น หวังว่าสัญญาณปนเปจะกลายเป็นความชัดเจน ซึ่งบอกเลยว่าไม่มีวันเกิดขึ้น ข้อที่ 2 เธอยังคุยกับแฟนเก่า โอเค ฟังให้ดีนะชาย สัญญาณข้อที่2เนี่ยคือไฟแดงกระพริบ เธอยังคุยกับแฟนเก่า ผู้หญิงที่ยังคุยกับแฟนเก่านั่นหมายความว่า เธอไม่พร้อมสำหรับคุณทางอารมณ์เลยแม้แต่น้อย การที่เธอยังเปิดประตูสู่อดีตไว้ แม้จะแง้มไว้แค่นิดเดียว มันหมายความว่าเธอไม่เคยปิดมันจริงๆ เธอกำลังเก็บประกันทางอารมณ์ไว้ เผื่อว่าคุณไม่ใช่คำตอบสุดท้าย เธอกำลังทำให้คุณกลายเป็นตัวเลือกอาจจะในขณะที่เขาคือถ้าหากว่าอย่าเชื่อคำอธิบายคลาสสิกพวกนั้นนะ เราเป็นแค่เพื่อนกัน เขาเข้าใจฉันดี เรามีประวัติกัน เขาแค่ทักมาถามสารทุกข์สุขดิบ ฉันไม่อยากเสียมารยาท ผู้หญิงที่เยียวยาตัวเองเสร็จแล้ว จะไม่เอาอดีตเข้ามาในปัจจุบัน ผู้หญิงที่จริงจังกับคุณ จะไม่ผูกพันทางอารมณ์กับคนที่เธอเคยรัก เคยนอนด้วย เคยร้องไห้ให้หรือเคยฝันถึงในอดีต ถ้าแฟนเก่ายังคงอยู่ในภาพ คุณไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่มั่นคง คุณกำลังอยู่ในสนามแข่งที่คุณไม่เคยสมัครใจเข้าร่วม แต่แผลที่ลึกที่สุด ไม่ใช่แค่ที่เธอยังคุยกับเขา แต่คือเวลาที่เธอคุยกับเขา คุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกเล็กลงใช่ไหม คุณรู้สึกไม่พอใช่ไหม มันไม่ใช่เพราะคุณขาดอะไรนะ แต่เป็นเพราะเธอไม่เคยให้พื้นที่ทางอารมณ์ที่ปลอดภัยกับคุณเลยตั้งแต่แรก และผู้ชายส่วนใหญ่ก็แกล้งทำเป็นไม่ใส่ใจ แต่จริงๆแล้วมันเจ็บ และคุณสมควรที่จะรู้สึกเจ็บด้วย ข้อที่ 3 เธอดูดพลังชีวิตคุณ สัญญาณที่3เป็นสิ่งที่ร่างกายคุณรู้สึกได้ชัดเจนที่สุด แทนที่จะเติมพลังบวกให้คุณ เธอกลับดูดพลังออกไป คุณรู้สึกไหม ความรู้สึกที่คุยกับเธอเสร็จแล้ว ทั้งจิตใจเหมือนหนักอึ้งลง สมองตื้อ หน้าอกแน่น และพลังงานหายหมด นั่นไม่ใช่ความรัก นั่นคือการดูดอารมณ์ ผู้หญิงบางคนไม่ทำลายคุณแบบตูมเดียว แต่เธอค่อยๆดูดพลังออกไปทีละนิดผ่านคำพูดเหน็บแนมเล็กๆ คำทะเลาะเบาๆ และความตึงเครียดที่สะสม คุณตื่นมาก็เหนื่อย ทั้งที่นอนเต็มอิ่ม คุณเสียโฟกัสทั้งที่พยายาม คุณเลิกมีความฝันส่วนตัว เพราะความสัมพันธ์มันกลายเป็นเหมือนพายุที่คุณต้องเอาตัวรอดไปวันๆ ผู้หญิงที่ไม่ใช่สำหรับคุณ จะทำลายโลกอารมณ์ของคุณแบบเงียบๆ ด้วยความต้องการที่ไม่จบสิ้น อารมณ์เหวี่ยง การเงียบใส่เป็นวันทำให้คุณรู้สึกผิดตลอดเวลา เรียกร้องความสนใจไม่หยุดหย่อนบ่นเป็นวงจร และดราม่าไม่รู้จบ ความจริงที่โหดร้ายคือ พลังงานของคุณจะบอกความจริง ในวันที่ดวงตาคุณปฏิเสธจะมองมัน ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ยอมเดินออกมาจากผู้หญิงแบบนี้ไม่ใช่เพราะเธอแย่ แต่เพราะเขาคิดว่าตัวเองต้องซ่อมเธอ หรือที่แย่กว่านั้นคือ คิดว่านี่คือราคาของความรักมันไม่ใช่ความรักต้องสร้างคุณ ไม่ใช่ทำลายคุณ คนที่ใช่จะให้ความสงบกับชีวิตคุณ ไม่ใช่พายุ ข้อที่ 4 เธอยังเล่นแอปหาคู่ สัญญาณข้อที่4เนี่ยที่มันเจ็บปวดสำหรับผู้ชายมากกว่าการที่เราพูดถึงกันมาก ไม่มีอะไรจะเจ็บปวดเท่ากับการที่เราลงทุนให้ใครไปแล้ว แต่เขายังไปมองหาคนใหม่อยู่บนโลกออนไลน์ ผู้หญิงที่ยังเล่นแอปหาคู่ เธอไม่ได้สับสน เธอไม่ได้แค่เลื่อนเล่น ไม่ได้ชวนเพื่อนดู เธอกำลังเปิดทางเลือกและฟังผมนะผู้หญิงที่ยังหาคือผู้หญิงที่ยังไม่เลือกคุณ ผู้หญิงที่เห็นคุณมีค่าจริงๆจะเลิกตลาดทันทีที่เธอรู้สึกถึงความเป็นไปได้ เพราะผู้หญิงเขาจะไม่เสี่ยงกับผู้ชายที่เธอต้องการจริงๆหรอก แต่ถ้าเธอยังเล่นแอปทั้งที่เรียกคุณว่าที่รักทั้งที่มีความใกล้ชิดทั้งที่ขอเวลาคุยทุกวัน เธอกำลังบอกว่าคุณไม่ใช่คนเดียวที่เธอพิจารณา และผู้ชายก็พังเงียบๆเริ่มตั้งแต่คำถามกับตัวเองว่าผมสู้คนอื่นไม่ได้เหรอผมยังไม่ดีพอให้เธอเลือกคนเดียวเหรอทำไมเธอยังต้องการความสนใจจากคนแปลกหน้าแต่ความจริงคือปัญหาไม่ใช่คุณปัญหาคือความไม่โตของเธอเองเธออยากได้ความสบายใจจากคุณความตื่นเต้นจากคนใหม่ความปลอดภัยจากการมีตัวเลือกมากมายผู้ชายส่วนใหญ่ก็ทำเป็นไม่เห็นหวังว่าเธอจะลบแอปเองแต่จำไว้ผู้หญิงลบแอปหาคู่เพราะเธอเลือกคุณไม่ใช่เพราะคุณซื่อสัตย์กับเธอความภักดีของคุณไม่ได้เป็นเครื่องมือในการแลกเปลี่ยนความภักดีจากเธอข้อที่ 5 ขอเวลาคิดหน่อยนะมาถึงสัญญาณข้อที่ 5 ฟังให้ดีนะนี่คือการปฏิเสธแบบนุ่มนวลที่สุดเวลาเธอบอกว่าขอเวลาคิดจริงๆแล้วเธอไม่ได้คิดเธอกำลังถ่วงเวลาเพราะความจริงคือเธอตัดสินใจไปแล้วแต่ไม่อยากพูดออกมาให้รู้สึกผิดนี่คือหลักจิตวิทยาที่ง่ายที่สุดผู้หญิงไม่ต้องใช้เวลาคิดเรื่องผู้ชายที่เธอต้องการจริงๆถ้าเธอต้องการคุณจริงๆเธอจะเดินหน้าเร็วสื่อสารชัดเจนแสดงความตื่นเต้นและดีใจที่ได้คุณมาอยู่ข้างๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พูดว่าคิดก่อนนะเธอกำลังซื้อเวลาเพราะเธอไม่อยากเลือกคุณแต่ก็ไม่อยากเสียความสนใจจากคุณไปในตอนนี้คุณกำลังถูกวางไว้ในสถานะที่พักไว้ก่อนเป็นเหมือนของที่มีราคาสูงแต่เธอยังไม่พร้อมจ่ายและผู้ชายส่วนใหญ่ก็ทำสิ่งที่ผิดพลาดอีกครั้งคือรอข้อความรอคำตอบรอความชัดเจนที่ไม่มีวันมาเพราะถ้าเธอต้องคิดว่าจะเลือกคุณไหมคำตอบที่แท้จริงคือเธอไม่เลือกการคิดคือข้ออ้างในการรักษาคุณไว้เป็นตัวเลือกสำรองเท่านั้นเองข้อที่ 6 เมื่อเธอขอพักความสัมพันธ์เท่ากับเธอกำลังเตรียมออกจากชีวิตคุณมันคือสัญญาณสุดท้ายที่โหดร้ายที่สุดจำไว้พักไม่ใช่หยุดพักคือการซ้อมออกจากความสัมพันธ์เวลาผู้หญิงพูดว่าขอพื้นที่หน่อยขอเวลาอยู่คนเดียวหรือขอหยุดก่อนเธอไม่ได้ต้องการรักษาความสัมพันธ์แต่เธอต้องการระยะห่างจากคุณผู้หญิงจะไม่พักจากผู้ชายที่เธอรักเธอจะพักจากผู้ชายที่เธอหมดความรู้สึกแล้วแน่นอนว่ามันเจ็บเพราะผู้ชายจะโทษตัวเองทันทีว่าผมผิดอะไรผมควรเปลี่ยนไหมหรือเธอแค่เครียดมันไม่ใช่ครับพักเท่ากับเธออยากมีอิสระโดยไม่ต้องมีหน้าที่ต้องซื่อสัตย์กับคุณมันมีโอกาสสูงมากที่อาจจะมีคนใหม่ที่น่าสนใจเข้ามากระตุ้นอารมณ์ของเธอแล้วหรืออาจจะมีคนให้ความสนใจที่ทำให้เธอรู้สึกบางอย่างที่ไม่ได้รู้สึกกับคุณมานานหรือเธออาจแค่รู้สึกว่าชีวิตไม่มีคุณจะดีกว่าไหมและเธอยังไม่อยากปิดประตูสนิทเพราะถ้าคนใหม่ไม่ work เธออยากกลับมาหาคุณได้แต่คุณยังรอแต่คิดว่ามันคือที่พักชั่วคราวความจริงคือมันคือการบอกลาแบบเงียบผู้หญิงที่เห็นอนาคตกับคุณไม่ต้องการเวลาห่างเธอจะสู้จะคุยจะหาทางแก้และจะอยู่ระยะห่างไม่ใช่วิธีรักษามันคือแผนการออกจากความสัมพันธ์อย่างสุภาพ สรุปอย่าสูญเสียตัวเอง ถ้าคุณเห็นตัวเองอยู่ในสัญญาณใดสัญญาณหนึ่งที่เราพูดมาทั้ง 6 ข้อเนี้ยจำสิ่งสำคัญนี้ไว้ให้ขึ้นใจ ข้อความทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อด่าผู้หญิง ไม่ใช่เพื่อให้คุณเกลียดใคร แต่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง เพื่อช่วยคุณเห็นรูปแบบความสัมพันธ์ที่ทำร้ายคุณต่างหาก ทั้งผู้ชายและผู้หญิงล้วนมีด้านที่อ่อนแอ สับสน และยังไม่โตทางอารมณ์ได้ทั้งนั้น ดังนั้นนี่คือการให้สติไม่ใช่ความเกลียดชัง นี่คือการเยียวยาตัวคุณเอง ไม่ใช่การเพิ่มความขมขื่นให้กับชีวิต เป้าหมายของเราไม่ใช่การเลี่ยงความรัก แต่คือการไม่สูญเสียตัวเองให้ความรักผิดคน จงรู้สึกให้เต็มที่ เรียนรู้จากความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น และเดินต่อไปข้างหน้าด้วยศักดิ์ศรีและความเคารพตัวเองอย่างเต็มเปี่ยม คุณมีค่ามากเกินกว่าที่จะเป็นเพียงตัวเลือกสำรอง หรือเป็นเหยื่อของการเล่นเกมทางอารมณ์ จงเลือกคนที่เลือกคุณอย่างชัดเจน และไม่ทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับตัวเองอีกต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของแอดด้วยนะ ขอบคุณและสวัสดีครับ